สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่งาน เอส เอ็กซ์ Food Festival ธีมของปีนี้ก็คือ Back to the Future งานนี้เขาบอกว่ามันมี เจ็ด โซนเลย อันนี้นะคะก็จะเป็น อ่า โซน food จริงๆ คือจะมีอีกสะอีกสองโซนหลักก็คือจะเป็น Marketplace แล้วก็ Kids Zone เดี๋ยวเราจะมาโซน food กันก่อน ธีมหลักของปีนี้ก็คือเน้นเรื่อง อ่า ความยั่งยืน การนำกลับมาใช้ใหม่ อย่างเช่นอันนี้นะ เห็นไหมก็จะเป็นเรื่องของรีไซเคิล การใช้กังหันลมเพื่อมาผลิตไฟฟ้า นี่นะคะ เข้ามาแล้วมันก็จะมีแบบบอกว่ามีร้านไหนบ้าง งานนี้คือมีร้อยกว่าร้านเลย เดินกันเลือกไม่ถูกเลย มางานนี้ไม่ต้องกินอะไรมาจากบ้านเลยนะ มาเลือกที่นี่ได้เลย เพราะว่าเยอะมาก ร้านดังๆที่เราเคยได้ยินชื่อในโซเชียลแล้วเราไม่มีโอกาสได้ไปกินก็คือมาที่งานนี้ได้เลย นี่นะคะ รายชื่อเชฟ ต่างๆ เชฟจากรายการ MasterChef Hell's Kitchen แล้วก็อะไรนะ อ่า
Iron Chef
อ่า Iron Chef ก็มาเชฟดังๆ ร้านดังๆที่เราเห็นใน Facebook ใน ไอ จี ใน TikTok ก็มากันเยอะ งานจัดถึงวันที่ ยี่สิบ อ่า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง วันที่ หก ตุลานะคะ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นี่เอง อาหารคาร์บอนต่ำคืออะไร
คือของของเขาอ่ะเขียน
อาหารคาร์บอนต่ำคืออาหารที่ผลิตโดย การปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้น้อยที่สุด มักเป็นอาหารที่ อ่ะคือ
ทำไมมอเกษตรไม่มีอะไรแบบนี้แบบว่าไม่มีส่วนลดให้การเกษตร
อ่า ข้างในมีอะไรไหมอ่ะ หรือว่าเป็นโซนถ่ายรูป อ๋อ นี่ สาธิตการทำเกษตรแนวตั้ง นี่นะคะ
ลดการขนส่ง ความใต้เมืองทำให้ลดการขนส่งระยะไกลและลดคาร์บอน ประหยัดน้ำใช้ระบบให้น้ำแบบแม่นยำลดสารเคมี สภาพแวดล้อม
นี่นะค การทำเกษตรแนวตั้ง เขาก็จะมีตัวอย่างว่า
ผลิตได้ตลอดปี ลดการสูญเสีย
มันดียังไง ช่วยลดคาร์บอนยังไง วันนี้เป็นงานวันแรกนะ เอ้ยไม่ใช่สิ วันนี้เป็นวันที่สอง เมื่อวานเป็นวันแรก วันที่ยี่สิบเจ็ดวันแรก ร้านดังๆมาหมดเลย อันนี้ ไปฝั่งไหนต่อดีคะ ชอบงานนี้ต้องมีจุดคัดแยกบรรจุภัณฑ์ใช้แล้ว อยู่ทั่วงานเลย อาหารเพื่อสุขภาพ เราไปดูอาหารเพื่อสุขภาพกันไหม
ได้เลย
นี่นะคะ เป็นอาหารบำรุงร่างกาย ให้ประโยชน์ต่อสุขภาพมากกว่าแค่บำรุงร่างกายพื้นฐาน ไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง อ่า superfood นั่นเอง เครื่องดื่ม superfood ผงชนิดชงดื่ม นี่นะคะ เขาจะมีเมนูที่บางอย่างเราก็แบบไม่รู้ว่า อ๋อ จริงๆมันเป็น superfood เมนูจำพวกโปรไบโอติก อ่า แล้วก็ตัวอย่างเมนูอาหาร superfood นี่เขาก็จะเขียนว่าอะไร เช่นอบเชย สรรพคุณมีอะไรบ้าง
ขอต้อนรับสู่โซน A Functional Food เป็นโซนที่รวบรวมอาหารบำรุงร่างกายไว้อย่างมากมาย
อืม
อาหารเหล่านี้อุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุ
แล้วก็จะมีตัวอย่าง
ไฟเบอร์ โปรไบโอติก มีสารต้านอนุมูลอิสระ และสมุนไพรที่มีประโยชน์ พร้อมให้คุณได้มีสุขภาพที่ดี และเสริมภูมิคุ้มกันให้ต่อสู้กับเชื้อโรคในปัจจุบันได้ด้วยครับ
นี่นี่อันนี้ เคยเห็นต้นออริกาโน่ไหม
ขอต้อนรับสู่โซน A Functional Food
ก่อนที่มันจะเป็นออริกาโน่
เป็นโซนที่รวบรวมอาหารบำรุงร่างกายไว้อย่างมากมาย
โรยหน้าพิซซ่ามันคือต้นแบบนี้
อาหารเหล่านี้อุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุ ไฟเบอร์โปรไบโอติก มีสารต้านอนุมูลอิสระ และสมุนไพรที่มีประโยชน์
เนี่ยนะคะ เส้นโปรตีนและข้าวไข่ขาวไร้แป้ง อันนี้เป็นเมนูทางเลือกสำหรับคนที่ไม่อยากกินแป้งนะคะ อ่า เขาก็จะมีเครื่อง เขาเรียกว่าเครื่องอะไรอะ เครื่องย่อย เครื่องย่อยอาหารสด ให้กลายมาเป็นปุ๋ย มาโชว์ที่นี่ด้วย โซนนี้ คือโซนที่รวบรวมเชฟชื่อดัง ทั้งจากรายการ Iron Chef Hell's Kitchen Master Chef แล้วก็มีรายการอะไรอีกล่ะ The Next Iron Chef
คนเยอะ วันนี้เจอเชฟเอียนแล้ว
นี่นะคะ ก็คือเชฟแต่ละคนก็จะมีเมนูเด็ดๆของตัวเองมานำเสนอ นี่ใครที่เป็นแฟนรายการ อยากมาชิมนะคะ มางานนี้ได้เลย รวบรวมมาให้หมดแล้ว เชฟก็จะมายืน อ่า ประจำ station ร้านของตัวเอง มาพูดคุยมาอุดหนุนกันได้เลย ใครที่แบบดูรายการแล้วก็รู้สึกว่า เอ้ย อยากลองชิมจัง อะไรอย่างงี้ก็ลองมาได้เลยนะคะ งานนี้
เชฟเอียนจ้าเชฟเอียน
ตัวจริงมาแล้วไม่มา
เออ
อันไหนอันไหนรูปอันไหนตัวจริง
ค่ะ <laughs> นี่นะคะ
อันนี้พายนี้เก็บได้เดี๋ยวเอาไปให้ตัวเองกิน
เครื่อง ดื่มเวทมนต์จากเชฟแก้ว
ผลไม้ ผัก ธัญพืช
อ่า
เนื้อพืช ถั่ว และโปรตีนจากพืช
อันนี้เมนูอะไรคะ
ไก่คาราเกะซอสทรัฟเฟิล
อ่า อันนี้จากเชฟอะไรเอ่ย
จำชื่อไม่ได้
นี่นะคะ เชฟไม่ได้เหรอ ลืมลืม พายเนื้อเจ้าดัง พายเนื้อเจ้าดังจากเชฟชื่อดังนะคะ โอ้ กรอบมาก แต่ผ่า ผ่ายากเหมือนกันน่ะ จริงๆใช้ กัดน่าจะไอ้นี่กว่า นี่ ไปไหนก่อน โซนข้างหน้าก่อน
ได้ไปเลย
อ่า
ผลไม้ ผัก ธัญพืช เนื้อพืช ถั่ว และโปรตีนจากพืช มีจากพืช มีพลัง แคลอรี่น้อย สำหรับมื้อจากพืชโปรตีนจาก
ซีพูดดังกว่าเดิมก็ได้
ได้ค่ะ
จานผักสำหรับชีสวีแกน
ยังไม่งั้นขยับกันขึ้นอ่ะ
และสูตรอาหาร เอ ไอ สำหรับ ขอต้อนรับสู่โซน E Vegan and Plant-Based โซนอาหารจากพืชและวีแกน เป็นโซนที่เน้นอาหารที่มาจากพืช และไม่มีส่วนประกอบจากสัตว์ ซึ่งประกอบด้วยผลไม้ ผัก ธัญพืช
อันไหนเอ่ย นี่นะคะ โซนนี้จะเป็นเน้นมาจากอาหารที่ทำมาจากพืช
อันนี้มีอะไรครับ
น้ำมันราวตาก อะโวคาโด
ครับ
มีร้านต่างๆมากมายเลยที่นี่ อันนี้เป็น เอส ดี เอ็ม Champ เมนูที่ชนะรางวัลมา โอ้ ร้านดังเยอะแยะเลย ใครหิวหิวมางานนี้คือ รับรองอิ่มแน่นอน ออก จากโซนนี้ไปเราก็จะไปเข้าสู่อีกโซนหนึ่งนะคะ งานนี้คือมันมีทั้งหมดเจ็ดโซนเลย นี่ อันนี้เป็นโซนอีกโซนหนึ่งแล้ว โซนนี้คือ local ingredient เป็นพวกเมนูที่ทำมาจากวัตวัตถุดิบท้องถิ่น ก็จะเห็นพวก พืชผักที่เราคุ้นตากัน เอามาทำเป็นเมนูต่างๆ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ดูอะโวคาโดปลอดสารก่อนได้นะคะ
ค่ะ
จากโอภาจังหวัดตาก ของโอภาจังหวัดตากค่ะลูกค้า
ค่ะ
ปลอดสารค่ะ ได้ไหมคะ
นี่นะคะ ต้องบอกว่าหลากหลายจริงๆ เพราะว่า มีทั้งอาหารอีสาน ลูกชิ้น เค เอฟ ซี รวมอยู่ในละแวกเดียวกัน ไป แต่เราเดินไปดูเพราะว่ามันมีหลายโซนมาก นี่ เฮ้ย ข้างในนี้มีร้านบัวลอยด้วย อยู่ในโซนอาหารน้ำตาลต่ำ แต่เราไป ชิมบัวลอยน้ำตาลต่ำกัน
ซึ่งเป็นต้นตอให้เกิดโรคอีกมากมาย
นี่นะคะก็จะเป็นพวก
เนื่องมาจาก
ทูน่า หมูเด้ง เจ้าหมูเด้งอัมพวา ขนมจีนน้ำยา อ่า บัวลอยนี้ก็คือใช้น้ำตาลหล่อหางกวยก็เลย เหมาะสำหรับผู้ที่รักสุขภาพ
ซึ่งเป็นต้นตอให้เกิดโรค โซเดียม โลโซเดียม low fat จึงรู้
นี่ไง
ที่ควรต้องน้ำตาลน้อยเค็มน้อย น้อย ซึ่งเป็นทางเลือกที่ดีของคนที่รักสุขภาพ ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจและความดันโลหิตสูง
ยังดีกว่า เดินดูก่อน
ซึ่งเป็นต้นตอให้เกิดโรคอีกมากมาย แถมยังเหมาะกับคนที่ควบคุมน้ำหนักตัวอีกด้วย
ใครที่อยากมาทดลอง
ที่โชดี
อ่าวัด
เสียงอะไรดัง
ใครที่อยากมาทดลองนะคะ วัดวิเคราะห์องค์ประกอบของร่างกายแบบแยกส่วนก็มาที่ตรงนี้ได้เลย ที่เราต้องทำก็คือขึ้นไปยืนชั่งแล้วก็ยื่นมือให้ตึงอย่างนั้นนะ แล้วก็จะมีค่าออกมาเลยที่หน้าจอ แล้วเราก็เอาไปเทียบกับ อ่าตามตารางด้านหลัง
เว้นเสียแต่ว่ากระจาย เออ
อ่าใครมาตอนเที่ยงแล้วก็หกโมงเย็นเราจะมีโชว์แล่ปลาแซลมอนทั้งตัวด้วยที่บูธโออิชิ โซนนี้คือพลังงานสะอาด
จริงแล้วเหมือนมหกรรมฟู้ดคอร์ท
อ่าใช่ แต่ว่ารวมร้านดังเยอะแยะเลย ก็คือร้านที่เราเคยได้ยินชื่อจากพวกในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะ โซนที่ได้รับความนิยมสุดๆ ก็น่าจะเป็นโซน อันนี้เนาะ Clean Energy ซึ่งจะเป็นที่รวบรวมเชฟชื่อดังไว้ แต่ว่าโซนนอกๆก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย คือเดินให้ทั่วก่อนแล้วค่อยเลือกก็ได้ว่าอยากจะกินอะไร เพราะว่ามันเยอะมาก อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ ออกทางนู้นนะใช่ป่ะที่เดินออก
ไปไหน เออ
ไอ้ข้าวขาบัวเอาไง
อ่า
ทำไม อุ้ย ฟุตบาทพลังงานเท้า
อ่า
ใช้แรงจากเราอะค่ะ
ค่ะ
ตอนเราเดิน
ค่ะ อ่า
ใช่ มันจะเป็นทบ
ไปผลิตเป็นไฟฟ้าเหรอคะ
ใช่ค่ะมันจะเป็นไฟฟ้า ก็คือไฟที่ขึ้น
อ่า
ค่ะ
อ่า
คือไฟขึ้นหมายถึง อ๋อ ก็คือ
เหมือนตอนเราเดิน อย่างเงี้ยค่ะ แบบหลาย ๆ คนเดินเนี่ยค่ะ
ค่ะ
จะขึ้นหมดเลย
อ่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ อย่างที่บอกงานนี้ เน้นไปที่การผลิตพลังงานแบบยั่งยืน โซนนี้ก็จะมี แม่โขงไฮบอล อ๋อ เวลาจำหน่ายนะคะ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสอง แล้วก็ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืน นี่นะคะ ข้าวขาวัว ชิมไหม เอาไหม อ่าได้ เอาเป็น อันไหนดี ขาวัวล้วน ขาวัวผสมเนื้ออ่า
ผสมก็ได้
ขาวัวผสมเนื้อหนึ่งค่ะ ข้าวขาวัวผสมเนื้อหนึ่ง ใส่จานเลยค่ะ วัลดะ วัวละวัลดะ ข้าวขาวัว ชิมข้าวขาวัวกัน
จากนั้นไปที่โซนถัดไปค่ะ โซนนี้เรียกว่า Marketplace นี่นะคะ จะมี สาม โซนหลักตาม สาม สีนั่นเลย คือ Food Festival Marketplace แล้วก็ Kids Zone เดี๋ยวเราเดินไปที่ Marketplace เนาะ หลังจากที่เรากินจนอิ่มแล้ว โซน Marketplace เนี่ย เขาก็จะเน้นเรื่องการนำวัตถุที่เหลือใช้หรือว่าวัตถุท้องถิ่นนะคะ วัสดุท้องถิ่นต่างๆ นำกลับมาสร้างชิ้นงานให้ สร้างสรรค์รังสรรค์ขึ้นมาใหม่ ซึ่งโซนเนี้ยจริงๆแล้วมีอะไรน่าสนใจเยอะมาก คือตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าจะมีของเยอะแยะขนาดนี้ แต่พอเข้าไปเดินแล้วแบบ เออ มันมีอะไรใหม่ๆเยอะเลยเนาะ ที่เราคิดไม่ถึงคาดไม่ถึง